มาดูวิดีโอเรื่องนี้นะครับ ซึ่งเป็นวิดีโอที่ผมจะ บอกวิธีการ ไรท์แผ่นข้อมูล หรือว่าเขียนแผ่นข้อมูล ซึ่ง ซึ่งการเขียนแผ่นข้อมูลนั้น โดยส่วนใหญ่นะครับ โดยส่วนใหญ่เขาจะนิยมใช้ คุณสมบัติของโปรแกรมที่ใช้ในการเขียนแผ่นโดยเฉพาะทาง อาทิเช่นโปรแกรม Nero Burning ROM โปรแกรม Power ไอ เอส โอ โปรแกรม Ultra ไอ เอส โอ โปรแกรม AdSpool แล้วก็โปรแกรมอื่นๆอีกมากมาย จะเป็นโปรแกรมเฉพาะทางในการเขียนแผ่นนะครับ ส่วนการใช้โปรแกรมมันนั้นเดี๋ยวผมจะจะทำทีหลังนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือ สิ่งที่จะบอกต่อไปนี้ก็คือการเขียนแผ่นข้อมูลนะครับ ซึ่ง เป็นการใช้คุณสมบัติของ Windows เองนะครับ ของระบบปฏิบัติการ Windows เอง ซึ่งคุณสมบัติตรงนี้ สามารถทำได้ตั้งแต่ Windows XP นะครับ XP ขึ้นไป นะครับ ก็มาดูวิธีการทำกันเลยนะครับ วิธีการแรกนะครับ ให้เข้าไปที่ My Computer นะครับ ตรงนี้นะครับ หรือกดคีย์ลัดก็คือกดปุ่ม Windows E ก็ได้นะครับ ก็ <coughs> เข้ามาได้เหมือนกัน หรือจะดับเบิลคลิกนี้ก็ได้ครับ ก็เข้ามาเหมือนกัน คราวนี้ <coughs> สังเกตว่าตอนนี้ได ดี วี ดี Writer ของผมตัวนี้ เป็นไดเปล่าใช่ไหมครับ เป็นไดว่างเปล่า การเขียนแผ่นข้อมูล การเขียนแผ่นข้อมูลนั้น มัน มันก็เสมือนกับ นะครับ มันก็เหมือนกับไดต่างๆ พวกนี้นะครับ เหมือนกับไดพวกนี้ที่เก็บข้อมูลทั่วไปของเราแหละครับ การใช้คุณสมบัตินี้นะ <coughs> ตอนนี้ถ้าสังเกตดูก็คือได ดี วี ดี ของผมเนี่ย มันเป็นแค่ชื่อไดเท่านั้นเอง แล้วก็มีเลเวลบอกว่าเป็นไดอะไรเท่านั้นเอง คราวนี้ผมจะใส่แผ่นเปล่าเข้าไป ซึ่งแผ่นเปล่าที่ผมใส่ไปนี้ ผมเองก็ต้องถามผมว่า ผมต้องการ write ข้อมูล ที่ความจุเท่าไหร่ จะ write อะไร พื้นที่เท่าไหร่ พอเรารู้ข้อมูลที่เราจะ write ใช่ไหมครับ เรารู้ข้อมูลที่เราจะ write สมมติผมจะ write ตัวนี้ ผมก็คลิกที่โฟลเดอร์ตัวนี้นะครับ เพื่อเช็คพื้นที่ของข้อมูลโฟลเดอร์นี้ว่า เอ๊ะ โฟลเดอร์ตัวนี้ มีความจุข้อมูลเท่าไหร่ ผมก็กด Alternate Enter นะครับ ถ้าใช้คีย์ลัด มันก็จะบอกความจุ ให้เราเห็น แต่ถ้าเราไม่อยากใช้คีย์ลัด เราก็คลิกขวา Property นะครับ ก็มีค่าเท่ากัน คราวนี้ พอมันโชว์ พอมันโชว์พื้นที่มาตรงนี้ คำถามก็คือว่า โดยปกติแผ่นแผ่น ซี ดี รอม เรา แผ่น ซี ดี เรา ซี ดี ซี ดี รอม เราตัวนี้ มันจะจุได้ประมาณเจ็ดร้อย เมกะไบต์ใช่ไหมครับ แต่บนคอมเป็นจริงอ่ะ บนคอมเป็นจริงอ่ะ มัน มันไม่สามารถจุได้ขนาดนี้ มันจะจุได้ประมาณหกร้อยห้าสิบกว่ากว่านะครับ หรือว่าแผ่น ดี วี ดี พื้นฐานก็คือที่เรานิยมใช้บ่อยก็คือ สี่จุดเจ็ด กิกะไบต์ใช่ไหมครับ มันก็จะจุได้ประมาณ สี่จุดสาม สี่จุดสี่ หรือ แปดจุดห้า อย่างเงี้ย มันก็จะจุได้ประมาณ แปดจุดสาม จิก อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งนั่นหมายความว่า เราจะ write ข้อมูลอะไรก็ตาม เราต้องดูพื้นที่ที่จะ write ด้วยว่ามันพอไหมณตรงนี้มันไม่พอแน่นอนครับ ไม่พอแน่นอน อ่า งั้นผมจะเอาข้อมูลที่ผม write จริงๆแล้วกันนะครับ อ่า ผมจะเช็คดูนะครับ อ่า ผมจะ write ข้อมูลนี้นะครับ เอกสารระบบเครือข่ายนะครับ ผมก็คลิกขวา property พอคลิกเช็คแล้วนะครับ เช็คพื้นที่แล้ว พื้นที่ สี่ร้อยแปดสิบห้า ความเป็นไปได้ที่จะเขียนแผ่นก็คือแผ่น อ่า ซี ดี นะครับ ซี ดี เจ็ดร้อย นะครับ นั่นแสดงว่า เจ็ดร้อย เมกะไบต์นะครับ นั่นแสดงว่าพื้นที่ สี่ร้อย เนี่ยมันสามารถ write ใส่แผ่น ซี ดี ได้ ถามว่าใส่แผ่น ดี วี ดี ได้ไหมที่เป็น สี่จุดเจ็ด หรือ แปดจุดห้า พวกเนี้ย ได้ครับ แต่ว่ามันสิ้นเปลืองเฉยๆ เพราะว่าพื้นที่ สี่พัน อ่า สี่พันเจ็ดร้อย เมกะไบต์ใช่ไหม มัน มัน มันเปลือง เปลืองโดยใช้เหตุนะครับ ฉะนั้นเราใช้แค่ ซี ดี ก็พอ โอเคนะครับ กลับไปผมจะเปิดตัวนี้ค้างไว้นะครับ โอเคนะครับ กลับไปที่ My Computer คราวนี้ ลองไปดูที่ Drive C ROM อีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ ตอนนั้นคือผมยังไม่ได้ใส่แผ่นแผ่นเปล่าเข้าไปนะครับ ตอนนี้ผมใส่แผ่นเปล่าเข้าไปแล้ว แล้วผมก็รู้แล้วว่าผมจะ write ข้อมูลตัวนี้ และข้อมูลตัวนี้ พื้นที่มันก็ สี่ร้อย กว่าเองนะครับ ฉะนั้น สี่ร้อย ใส่ เจ็ดร้อย มันได้อยู่แล้วใช่ไหมครับ ฉะนั้นตอนนี้ก็คือ เรา write ข้อมูลได้แน่นอนนะอ่ะ คราวนี้ตอนนี้ก็คือ Drive C ROM มันก็จะบอกว่าพื้นที่เท่าไหร่ใช่ไหมครับ พื้นที่เท่าไหร่ ตรงฟรีคือพื้นที่ที่ยังไม่เขียนนะครับ แล้วก็เป็นแผ่นเปล่าด้วยแผ่นนี้ที่ผมใส่เข้าไปเป็นแผ่น ซี ดี อาร์ ธรรมดานะครับ ก็มีพื้นที่ เจ็ดร้อย เมกอ่าเช็คพื้นที่ก็ได้ครับ คลิกขวา property หรือ alternate enter ก็ได้ สังเกต สังเกตว่าพื้นที่ตอนนี้ เจ็ดร้อย เมกะไบต์เป็นพื้นที่ที่ที่ยังไม่มีการใช้งานเลย อ่ะ เราก็เพียงแค่ดับเบิลคลิกเข้าไปในไดรฟ์ C ROM คราวนี้มัน มันก็จะบอกว่าจะถามเราว่าจะใช้ชื่อดิสอะไร ผมตั้งชื่อแล้วกันนะครับ network นะครับ อ่า network โอเค network wisdom นะครับ ส่วนอื่นเดี๋ยวผมจะอธิบายทีหลังนะครับ ก็กด next ต่อไปเลย คราวนี้พอกด next ต่อไปปั๊บ ทางระบบของ Windows เอง <coughs> มันก็จะทำการเตรียมเตรียมแผ่นเขาเรียกว่าการ format นะครับ format ตัวนี้เป็นการเตรียมพื้นที่ อของ Drive C ROM นะครับปุ๊บมันก็จะมีพื้นที่ว่างเหมือนกับไดรฟ์คอมพิวเตอร์ทั่วไปเรานะครับ แต่ว่ามันจะมีแค่ เจ็ดร้อย เมกะไบต์เท่านั้น คราวนี้เราก็เพียงแค่ ลากข้อมูลที่เราต้องการเขียนแผ่นพวกนี้เข้าไปแค่นี้นะครับ แค่นี้เองเราจะ write แบบแบบไหนก็แล้วแต่เรา เอาเป็นว่าผมเลือกข้อมูลทั้งหมดในนี้แล้วกันนะครับผมก็ลากใส่เข้าไปเลยแบบนี้ ก็คล้ายๆกับการ Copy งานใส่พวกแฟลชไดรฟ์ใส่โฟลเดอร์นั่นโฟลเดอร์นี่นะครับ มันต่างกันเพียงแค่ว่าเราโยนใส่แผ่น โยนใส่ดื้ออย่างนี้นะครับ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องต้องใช้โปรแกรมเฉพาะทาง ไม่จำเป็นต้องใช้โปรแกรมในการเขียนแผ่นหรือว่า write แผ่นเลยนะครับ ความสามารถของ Windows เองตั้งแต่ XP ขึ้นมา จริงๆ มันสามารถเขียน เขียน ซี ดี เพลง เขียนข้อมูลเหมือนที่ผมพาทำตอนนี้ แล้วก็เขียนภาพยนตร์ได้ ซึ่งซึ่งใช้ ใช้ ซอฟต์แวร์หรือว่าใช้โปรแกรมประยุกต์ที่ ที่มากับ Windows เองเลยนะครับ คือมันมีให้อยู่แล้ว แต่บางครั้งก็คือเราไม่รู้ว่ามันมีคุณสมบัติตรงนี้ เราก็เลยไปถามหาว่าอพอจะ write เพลงทีก็ไปถามหาโปรแกรมที่ใช้ในการเขียนเขียนแผ่นอาทิเช่นพวก Nero อย่างเงี้ยถามนะครับ ถ้าไม่มีโปรแกรม Nero คือเขียนไม่ได้ประมาณนั้น ฉะนั้นตรงนี้คือ บางบางท่านหรือว่าบางคนไม่ไม่ทราบ ความสามารถตรงนี้ของ Windows นะครับ ก็วันนี้ก็เลยมีโอกาส โอกาสอัดวิดีโอให้ให้ดูกันว่าเขาทำกันยังไง เพราะส่วนหนึ่งก็คือตัวผมเองก็ก็สอนเรื่องคอมพิวเตอร์อยู่แล้ว แล้วก็ผู้เข้ารับการฝึกเองนะครับ ผู้เข้ารับการฝึกเอง หรือว่าผู้เข้าอบรมเอง เขาก็ ก็สนใจในเรื่องตรงนี้อยู่ บางคนก็ไม่ทัน ก็เลย จัดทำวิดีโอตัวนี้ขึ้นมานะครับ เพราะว่าจริงๆมันเป็นเรื่อง basic นะครับ เรื่อง basic ก็คือทุกคนต้องทำเป็นอยู่แล้ว แต่บาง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 คนเขาก็ไม่เป็นจริง ๆ นะครับ ไม่รู้ไม่รู้กรณีแบบนี้จริง ๆ แต่ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นก็ก็ส่วนใหญ่ก็คือก็ใช้โปรแกรมที่ใช้ในการเขียนแผ่นอยู่ดีนะครับ ฉะนั้นคิดว่า วิดีโอตัวนี้ น่าจะช่วย หรือว่าน่าจะเป็นประโยชน์ สำหรับหลายๆคน นะครับ ก็เราก็ได้แต่รอนะครับ ตรงนี้ ก็ถ้าข้อมูลเยอะมันก็ต้องรอนานนิดนึงนะครับ แต่ถ้าข้อมูลไม่ไม่เยอะที่เราเขียนลงไปเนี่ย มันก็ใช้ความสามารถ ในการเขียน หรือว่าใช้ความเร็วในการเขียนนิดเดียว ใช้เวลาไม่มากสรุปก็คือจะใช้เวลานานหรือว่าใช้เวลาไม่นาน คำตอบก็คืออยู่ที่ว่าข้อมูลที่เราโยนใส่นะครับ ถ้ามันมีน้อยมันก็ใช้เวลาไม่นาน แต่ถ้ามีมากก็ใช้เวลานานนะครับ ตอนนี้ถ้าเราสังเกตดีๆ อ่า มันก็จะมีบอกว่า ตอนนี้นะ ไอ้ไฟล์ที่เราโยนใส่เนี่ย มีกี่รายการนะครับ มีความจุเท่าไหร่ แล้วก็โยนจากจากไดรฟ์อะไรนะครับ แล้วก็ ใช้เวลาตอนนี้ เวลาตอนนี้ที่กำลังประมวลผลตอนนี้อ่า เหลือกี่นาที แล้วก็จะมี progress bar วิ่งแสดงรายละเอียดด้วย หวังว่าเราคงทำเป็นนะครับ ก็ก็คาดหวังว่าอย่างนั้น ก็ตอนนี้ก็ได้แต่รอนะครับ ได้แต่รอรอไปก่อน ตอนนี้ก็ได้แต่รอนะครับ พอมันเขียนเสร็จนะครับ ทางระบบของ Windows พอมันเขียนแผ่นเสร็จนะครับ มันก็จะโชว์ข้อมูลตรงนี้นะครับในแผ่น แล้วก็มันก็จะดีดแผ่นออกจากถาดที่ใส่แผ่นนะครับ แต่ถ้ามันไม่ดีดออกก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็สามารถที่จะเข้ามาคอมพิวเตอร์ไปเช็คในพื้นที่ในในแผ่นก็ได้ สังเกตว่าตอนนี้นะครับ มันจะบอกว่าเราเขียนข้อมูลไปแล้วนะครับ แล้วก็พื้นที่ว่างตอนนี้คือ สองร้อย เมก เราก็สามารถได้ข้อมูลได้เหมือนกับการใช้โปรแกรมทั่วๆไปเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมครับ ตามนี้ อ่า แค่นี้ครับ การเขียนข้อมูลหรือเอกสารหรืออะไรก็ตาม โดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้ความสามารถเฉพาะทางของโปรแกรมที่ที่ใช้ในการเขียนแผ่นโดยเฉพาะ เราใช้คุณสมบัติหรือว่าความสามารถของ Windows เองได้เลยนะครับ ซึ่งความสามารถนี้บอกไปแล้วว่าตั้งแต่ XP ขึ้นไปนะครับ XP ขึ้นไปนี้สามารถทำอย่างนี้ได้เลย ก็วิดีโอนี้ก็คงจะขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ